เมื่อวานนี้ หม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสณกุล หรือคุณชายเต่าของพวกเรา หม่อมเต่าของพวกเรา ท่านได้ ตัดสินใจ ยื่นหนังสือ ลาออก จากตำแหน่ง หัวหน้าพรรค รวมพลังประชาชาติไทย โดยฝากท่านผู้ช่วยรัฐมนตรี ดร.ดวงฤทธิ์มา ได้นำมา มอบให้ผมเมื่อเที่ยงประมาณเที่ยงวานนี้ พอดีที่เรากำลัง มีการประชุม คณะกรรมการบริหารและสสของพรรคประจำสัปดาห์ ซึ่งเรานัดประชุมกันทุกวันอังคารเวลาบ่าย 3 โมง เป็นประจำนะครับ ที่แรกก็ นึกว่าท่าน เพียงลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรค เพราะว่า เมื่อก่อนหน้านี้ได้มีการ พูดจาปรารภหารือกัน นอกรอบกันมาแล้ว รวมทั้งในการประชุมคณะกรรมการบริหารและสสเมื่อสัปดาห์ก่อน ผมก็ได้เรียนที่ประชุม มีมติไปแล้วว่า เรากำลังจะมีการจัดประชุมใหญ่พรรค ในวันที่ 5 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ เนื่องจากว่า เลยกำหนดเวลาที่กฎหมายกำหนดให้เรา ประชุมประจำปีมาแล้ว ที่จริงจะต้องจัดประชุมตั้งแต่ภายในวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมา แต่เนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ดังเป็นที่ทราบกัน เราก็ได้ไป แจ้งกกต.ขอเลื่อนการประชุมออกมา ซึ่งบัดนี้ก็สถานการณ์คลี่คลายลงระดับหนึ่ง ก็จะได้มีการจัดประชุม ในการจัดประชุมใหญ่ครั้ง นี้ ก็เป็นช่วงเวลาที่ จะครบ 2 ปี ตามข้อบังคับพรรคเรา ที่จะต้องมีการ เลือกตั้งคณะกรรมการบริหารพรรค ชุดใหม่ มีการเลือกตั้งคณะกรรมการสรรหา ผู้สมัครสส ตลอดจนคณะกรรมการจริยธรรมและวินัย ซึ่งทั้ง 3 ชุดนี้ก็จะหมดอายุหมดวาระลง เมื่อครบ 2 ปี พร้อมๆกัน ก็ เป็นที่ทราบกันว่าในวันที่ 5 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ ก็จะมีการเลือกตั้งหัวหน้าพรรค คนใหม่ หัวหน้าเลขาธิการพรรคคนใหม่ กรรมการบริหารทุกตำแหน่ง ซึ่งจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ก็สุดแล้วแต่ที่ประชุม นะครับ แต่เมื่อ ผมได้รับ ใบลาออกของท่านเมื่อวานก็ได้ดูในรายละเอียด แล้วก็ได้นำ เข้าเรียนแจ้งที่ประชุม ซึ่งท่านก็ได้ระบุ ต่อไปด้วยว่า เป็นการลาออกจากสมาชิกพรรคด้วย นะครับ ก็ เป็นที่ชัดเจน ท่านให้มีผล ในหนังสือท่านแจ้งว่าให้มีผลตั้งแต่เมื่อวานตามวันที่ที่ลงในหนังสือ เป็นต้นไป ก็ ผมเองก็ค่อนข้าง ก็ถ้าพูดกันเป็นส่วนตัวก็ขอเรียนว่าก็ตกใจนิดหน่อยเพราะท่านตัดสินใจ กระทันหันรวดเร็วนะครับ ขั้นตอนต่อไปที่พรรคจะต้องดำเนินการตามกฎหมายก็คือ ต้องทำหนังสือแจ้งกกต.นะครับ แล้วก็การลาออกของท่านหัวหน้าพรรค ก็ย่อมมีผลนะครับตามกฎหมายพรรคการเมือง และตามข้อบังคับของพรรค มีผลให้คณะกรรมการบริหารทั้งคณะ ต้องพ้นตำแหน่งไปด้วย ดังนั้นพวกผมทุกคนทั้งหมด7คน ที่เป็นกรรมการบริหารพรรคอยู่ ก็ ถือว่าพ้นตำแหน่งโดยอัตโนมัติ แต่ก็ อยู่ในฐานะของรักษาการ นะฮะคณะกรรมการบริหารตามกฎหมาย และสำหรับ ในตัวผมเองนั้น ที่ประชุม คณะกรรมการบริหารและสสของพรรคเมื่อวานนี้ นอกจากจะมีมติรับทราบเรื่องดังกล่าวแล้วเนี่ย ก็ได้มีมติให้ผม ทำหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่รักษาการหัวหน้าพรรค ไปด้วย ในระหว่างที่ยังไม่มีการเลือกตั้งในวันที่ 5 กรกฎาคมนี้ อันนี้ก็เป็นไปตาม กลไกขั้นตอน กระบวนการของกฎหมายและข้อบังคับนะครับ ในขณะเดียวกัน ดังที่ผมได้กล่าวเมื่อสักครู่ว่า ท่าน คุณชาย ได้ ลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคด้วย จึงเป็นความจำเป็นนะครับที่ พรรคจะต้องทำหนังสือ กราบเรียน พระท่านนายกรัฐมนตรี ว่า หม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสณกุลท่านไม่ได้ดำรงท่านไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคอีกต่อไปแล้ว ก็ ผลทางกฎหมายก็คือว่าท่านก็ไม่ อยู่ในสภาพหรือไม่อยู่ในวิสัย ที่จะได้รับการพิจารณา จากท่านนายกรัฐมนตรี ในการที่จะ หาผู้ดำรงตำแหน่ง แทนท่านต่อไป เราก็เลย เตรียมที่จะเสนอชื่อ ซึ่ง ได้ผ่านการปรึกษาหารือกัน อย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวานนี้ ในที่ประชุม คณะกรรมการบริหารและสส เราเห็นว่าผู้ที่เหมาะสม จะได้รับการเสนอชื่อ ไปยังท่านนายก ก็คือศาสตราจารย์พิเศษดร.เอนก เหล่าธรรมทัศน์ ซึ่งทุกท่านรู้จักดีอยู่แล้ว ท่านนั่งอยู่ข้างผม เรื่อง ชื่อชั้นทางการเมืองของอาจารย์เอนก คงไม่จำเป็นต้องบรรยายให้ยาวความ เราท่านทั้งหลายได้รู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว โดยเฉพาะในแวดวงการเมืองและ แวดวงวิชาการ เหตุที่เราเห็นว่า ท่านอาจารย์เอนก สมควรได้รับการพิจารณา ในกรณีที่ ท่านนายกจะมีการปรับครม.ในโอกาสต่อไปซึ่งจะเป็นเมื่อใดก็สุดแต่ ดุลพินิจวิจารณญาณของท่าน ในระหว่างนี้นะครับในระหว่างนี้หม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสณกุลก็ยังคงดำรงตำแหน่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานต่อไป ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงที่ตรงนั้นนะครับ เป็นแต่เพียงว่าในสถานะส่วนตัวนั้นท่านขาด ไปจากพรรค ก็ เป็นเรื่องที่ ผมเองโดยส่วนตัวมีความเสียดาย และผมก็เข้าใจว่าพวกเราทุกคนที่ทำงานร่วมกับท่านมา ทุกคนก็มีความเคารพนับถือท่านเป็นส่วนตัว และก็คงจะยังคงเคารพนับถือ ต่อไป นะครับ ท่านก็ได้ช่วยงานของพรรคมา เป็นอันมากใน2 ปีที่ผ่านมา ทั้งที่วัยสังขารของท่านก็ค่อนข้างจะถือว่าสูงอายุ เช่นเดียวกับตัวผมเองเหมือนกัน ผมอ่อนกับท่าน1 ปี ก็ เราก็เข้าใจ หัวอกคน สูงอายุด้วยกันนะครับก็ยังรำลึกบุญคุณท่านอยู่ว่าท่านได้ เหนื่อยมากมากพอสมควร การทำงานที่กระทรวงนั้นมันไม่ใช่เรื่องของการ ไปนั่งในตำแหน่ง โกโก้ ท่านก็ได้เพียรพยายาม ผลักดันงานหลายอย่าง ในขณะเดียวกันพรรคเองก็ได้นำเสนอ ข้อเสนอแนะ หลายประการ ไปยังท่าน และไปยังข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในกระทรวงเป็นระยะระยะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในห้วงเวลาที่ มีวิกฤตโควิด -19 เนี่ย ดังเป็นที่ทราบกันว่ามีผู้คนได้รับความเดือดร้อนเป็นอันมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในขอบข่ายงานของกระทรวงแรงงาน เราก็มีหน้าที่ต้องช่วยดูแลผู้ใช้แรงงาน ผู้ประกันตน อย่างเต็มที่นอกจากจะช่วยดูแลผู้ใช้แรงงานผู้ประกันตนแล้วเรายังต้อง คำนึงถึง ความอยู่รอด เราก็ต้องพิจารณาให้ความเห็นใจกับผู้ประกอบการหลายต่อหลายราย ที่ก็ ตกอยู่ในภาวะ ยากลำบาก ดังเป็นที่ทราบกันอยู่ทั่วไปนะครับ การที่ พรรคเรามีดำริที่จะ เสนอชื่อท่านอาจารย์เอนก ไปยังท่านนายกในโอกาสต่อไปนั้นเนี่ย ก็ เป็นเรื่องที่จริงก่อนหน้านี้ตั้งแต่คุณชายจตุมงคลไปอยู่ที่กระทรวงภายในพรรคเราก็จะมีคณะทำงาน เราระดมสมอง ที่จะนำเสนอ ข้อคิด ข้อเสนอแนะไปยังกระทรวง นำเสนอไปยังกระทรวงอยู่ เนืองๆนะครับ บางครั้งก็ ไม่เป็นรูปแบบเป็นการพูดคุยประชุมกันในพรรค แต่บางครั้งก็เป็นเรื่องที่ มีความสลักสำคัญเป็นพิเศษ ก็ต้องทำเป็นหนังสือเสนอแนะไป นะครับโดยผมก็เป็นผู้เซ็นหนังสือในฐานะเลขาธิการพรรค ไปถึงท่านรัฐมนตรี และก็สำเนาเรียนข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ เช่นท่านปลัดกระทรวงเป็นต้น ซึ่งประเดี๋ยวผมก็จะได้มีการ แนบตัวอย่าง ของการสื่อสารระหว่างพรรค กับกระทรวง ให้ท่านผู้สื่อข่าวได้รับทราบด้วย เพื่อให้เห็นว่าพรรคของเราที่เราถือว่าเป็นพรรคของประชาชนเราพยายามทำให้เป็นพรรคของประชาชนแท้จริง ที่จะสะท้อนปัญหาของประชาชน เรียกร้องต้องการ ให้ทำงานเพื่อประชาชนแล้วก็ถ้าพูดกันในเชิงการเมืองแล้วเนี่ย ก็ยอม ขออภัยนะครับขออภัยแทนเครื่องไฟฟ้า ก็ต้องยอมรับว่าการที่เราพยายามเสนอแนะ ข้อคิดเห็น หลักการแนวคิดในการทำงานของกระทรวง ก็เพราะว่า ในฐานะของ การเป็นพรรคการเมือง แน่นอนครับเราก็ต้องการ ให้ประชาชนเห็นผลงาน ต้องการให้ประชาชนได้รู้ว่า พรรคได้พยายามทำงานอะไรบ้าง โดยผ่านทางตัวแทน ของพรรค ที่ไปดำรงตำแหน่งอยู่ในกระทรวง นับตั้งแต่ท่านรัฐมนตรีว่าการเองเป็นต้นมา มาถึงเลขานุการรัฐมนตรี มาถึงท่านที่ปรึกษาท่านอาจารย์ดร.จักรพันชูเพชร ตลอดจนกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีดร.ดราฟดร.ดวงฤทธิ์ เบญจาธิกุลชัยรุ่งเรือง แล้วก็ พรรคเราเนี่ยมีการทำงาน ภายใน โดยที่ไม่ไปก้าวก่ายยุ่มย่ามที่กระทรวงเลย นะครับ ถ้าใคร ได้มีโอกาส เตร็ดเตร่ไป ที่กระทรวงบ้างก็จะเห็นจะรู้ได้ว่า ต่างกับที่กระทรวงอื่นๆต่างกับนักการเมืองทั้งหลายโดยทั่วไป ที่จะมีคนของพรรคไปมารุมมาตุ้มอยู่ที่กระทรวง เป็นอันมาก นะครับแต่ของเรานี่เราถือเป็น กติกาเลยว่าผู้ที่ไม่มีตำแหน่งหน้าที่ เราจะไม่ไปยุ่งยากไม่ไปยุ่มย่ามที่กระทรวง จะไปก็ต่อเมื่อมีธุระที่จะต้องไปยื่นหนังสือมีธุระที่จะต้องไปพบท่านรัฐมนตรีเป็นกิจธุระในระยะเวลาสั้นๆเราจะไม่ไปให้รกรุงรัง แต่ประการใดเลยเราจะไม่ไปยุ่งยากกับ ยุ่มย่ามกับบรรดาข้าราชการประจำ นะครับ โดยไม่จำเป็น สงสัยจะต้องแถลงปากเปล่าซะมั้ง ถ้างั้นคงต้องปิดทั้งชุดเลยมั้ง ดังที่ผมได้เรียนเมื่อสักครู่นะครับว่าในพรรคได้มีการพิจารณา ท่านอาจารย์เอนก ที่จะให้เป็นตัวแทนของพรรค เพื่อที่จะเสนอไปยังท่านนายกต่อไปนั้นเนี่ย ก็นอกจากท่านทั้งหลายจะรู้จักท่านอาจารย์เอนก ในหลายๆสถานะแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนเพิ่มเติมก็คือว่า ตลอดเวลานับตั้งแต่พรรคเราได้รับความไว้วางใจให้ไปดูแลกระทรวงแรงงาน ในรอบนี้เนี่ย นอกจากคณะทำงานของพรรคทั้งคณะแล้วตัวท่านอาจารย์เอนก ได้รับมอบหมายให้ทำงานพิเศษในเรื่องที่เกี่ยวกับกิจการของกระทรวงแรงงาน หลายเรื่องด้วยกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นท่านเป็นหัวหน้าคณะทำงาน พิจารณาปรับปรุงแก้ไขกฎหมายประกันสังคม เพื่อที่จะ ยกระดับพัฒนาคุณภาพ ของการประกันสังคมให้ มีความมั่นคง มี เป็นผลประโยชน์ ยิ่งยิ่งขึ้น กับ ผู้ใช้แรงงาน ทั้งหลายนะครับ ก็ เป็นเรื่องที่ ที่จริงแล้วถ้าจะพูดอย่าง เปิดใจกันแล้วเนี่ย ท่านอาจารย์เอนกกับคุณชายจตุมงคลนั้นเนี่ยก็ได้เริ่มเข้ามาช่วยงานพรรค ในระยะแรกๆไล่เลี่ยกันนะครับ แต่เมื่อ แล้วก็เมื่อตอนที่ ท่านนายกท่านขอให้ทางพรรคเราเสนอชื่อ ผู้ที่เราเห็นสมควรดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีไปในรอบแรกโน้นเนี่ย พรรคก็ได้เสนอไปทั้งสองชื่อ คือทั้งคุณชายจตุมงคลและอาจารย์เอนก แต่เมื่อท่านนายกบอกว่าเสียใจ พรรครปช.เรามีเสียงน้อย ให้ได้ตำแหน่งเดียว ก็เราก็ เห็นพ้องกันว่า คุณชายจตุมงคลในฐานะที่เป็นผู้อาวุโส แล้วก็เป็นผู้มีชื่อเสียงเกียรติคุณ เราก็คิดว่า ให้ท่านได้มีโอกาสไปทำงานก่อน นะครับ บัดนี้ก็จึงมาถึงเวลาที่เราก็ย้อนกลับมาพิจารณาท่านอาจารย์เอนก กันอีกครั้งหนึ่ง
อาจารย์ อาจารย์คะทีนี้พออาจารย์เอนกเป็นเนี่ยก็คือโปรก็คือเหมือนเดิม1 ปีการทำงานก็คือครบ1 ปีก็จะมาพิจารณาเหมือนกันใช่ไหมคะ
เรื่องนี้นะครับผมขออนุญาตพูดเสียเดี๋ยวนี้เลย
ค่ะ
ไอ้เรื่องโปรไอ้เรื่องไม่ผ่านโปรเนี่ยผมไม่ทราบใครเป็นคนให้ข่าว ไม่มีนะครับ ตำแหน่งรัฐมนตรีไม่ใช่ตำแหน่งฝึกงานนะครับ ไม่ใช่ตำแหน่งที่ส่งใครไปทดลองทำงาน แล้วเอามาประเมินว่าผ่านหรือไม่ผ่านโปรไม่มีเลยเรื่องนี้ไม่มีการประเมินของพรรคเลยนะครับ อันนี้ขอปฏิเสธโดยสิ้นเชิงผม
แปลว่าในการประชุมกกบหเมื่อวานนี้ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้แล้วก็ไม่มีประเด็นนี้
ไม่มีประเด็น
ไม่มีในข้อบังคับพรรค
ไม่มีประเด็นเรื่องไม่มีประเด็นเรื่องประเมินไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีเลย
ก่อนหน้านี้มันมีสัญญาณหรือว่าหม่อม น้อยอกน้อยใจอะไรกับทางแกนนำหรือเปล่าคะ
ผมเองด้วยความสัตย์จริงผมก็ค่อนข้างใกล้ชิดท่านนะครับ ไม่รู้สึกว่าท่านจะต้องน้อยใจอะไรนะครับเป็นแต่เพียงว่าในบางครั้งเนี่ย เรื่องบางเรื่องที่เรามีความร้อนใจอย่างเช่นยกตัวอย่างชัดๆเรื่องของการเบิกจ่ายเงินประกันสังคม ให้กับผู้ประกันตนที่ผ่านมาเนี่ย มันเกิดปัญหาล่าช้าหลายประการ นะครับแต่ทั้งนี้ไม่ใช่ความล่าช้าเพราะท่านรัฐมนตรี มันเป็นด้วยเรื่องของกระบวนการระบบงานเป็นด้วยเรื่องอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือซึ่งได้ทราบว่าระบบคอมพิวเตอร์ของกระทรวงเนี่ย เป็นปัญหามาก มันเป็นปัญหาตั้งแต่เรื่องการจัดซื้อมาตั้งแต่ในยุคก่อนโน้นนะครับ ดังนั้นสิ่งที่พวกเราสะท้อนไปยังท่านก็คือว่า ทำอย่างไรขอให้ท่านช่วยพยายามเร่งรัดอย่างเต็มที่ นะครับเคยมีข้อเสนอแนะว่าจะมีบุคคลภายนอก เอาอุปกรณ์จากภายนอกไปช่วยอย่างไรก็ขอให้ทำเถิด นะครับอันนี้ก็เป็นเพียงการ เร่งรัดเรื่องผลของงานให้มันออกมา เราไม่คิดว่าจะเป็นสิ่งที่ ทำให้ท่านต้องน้อยใจอะไรนะครับเพราะมันเป็นเรื่องของงานโดยแท้แต่ท่านก็กลับมาอธิบายทุกครั้ง ว่าอะไรเร่งได้อะไรเร่งไม่ได้ นะครับ
อาจารย์ครับ กรณีที่ทางพรรคเสนอให้อาจารย์เอนก เป็นว่าที่ในโควต้าของพรรคเนี่ยครับ
ครับ
แทนหม่อมเต่าแสดงว่าอาจารย์เอนกก็จะเป็น ว่าที่หัวหน้าพรรคคนต่อไปที่จะเสนอเข้าในวันที่ 5 ถูกไหม
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ การประชุมในวันนั้นนะครับแต่ผมเข้าใจว่าในพรรคเราเนี่ยเราก็เคยพูดจากันนอกรอบ ว่าที่จริงแล้วเนี่ย มันเป็นงานคนละตำแหน่ง คนละหน้าที่ หัวหน้าพรรคกับตัวบุคคลผู้จะไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี อาจจะเป็นคนเดียวกันหรืออาจจะต่างคนกันก็อาจจะเป็นได้เช่นสมมตินะครับสมมติเราเกิดเลือกตั้งครั้งหน้าเราเกิดได้สสมากกว่านี้ เราเกิดได้โควต้าสัก2กระทรวง แน่นอนนะถ้าหัวหน้าพรรคไปอยู่กระทรวงนึงอีกคนต้องไม่ใช่หัวหน้าพรรคแน่ นะครับ ดังนั้นอันนี้ไม่จำเป็นว่าจะต้องควบคู่นะครับแต่ว่าถ้าวันนั้น ที่ประชุมเลือกทั้งสองตำแหน่งเป็นอาจารย์เอนกก็เป็นเรื่องที่
ก็ขึ้นอยู่กับที่ประชุมใหญ่วันนั้นนะ
สุด ใช่ครับถูกต้อง ครับ
กกบหก็ยังมี7 คนเหมือนเดิมใช่ไหมคะโครงสร้าง
7คนเหมือนเดิมครับ
ในข้อบังคับไม่ได้บอกใช่ไหมคะว่าคนจะไปเป็นรัฐมนตรีเนี่ยจะต้องเป็นกกบหรือไม่ใช่ก็ได้
มาผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับข้อบังคับไม่ได้บังคับตรงนี้นะครับ
แล้วหลังจากที่หม่อมเต่าลาออกเมื่อวานนี้ได้มีการโทรศัพท์ท่านเนี่ยที่มีความใกล้ชิดแล้วก็อายุไล่เลี่ยกันน่าจะมีความเข้าใจกันเนี่ย
ครับ ครับ
ได้มีการโทรศัพท์ต่อสายอะไรคุยกับคุณชายไหมคะ
ผมได้ต่อสายเมื่อวันเสาร์ตอนสาย ก่อนที่จะทราบว่าท่านลาออกแต่บังเอิญวันนั้นผมไม่ทราบท่านไปตีกอล์ฟหรืออะไรท่านไม่ได้รับโทรศัพท์ผม เมื่อวันเสาร์ก่อนหน้านี้ก่อนหน้าเมื่อวานนี้ครับ
แล้วเรื่องนี้ท่านสุเทพในฐานะผู้ก่อตั้งแล้วก็น่าจะเป็นคนที่ชักชวน คุณชายมา
ครับ
เล่นการเมืองเนี่ยมีการแสดงความเห็นยังไงหรือว่ามีการพูดคุยกับคุณชายยังไงบ้าง
ครับ ครับ ผมเข้าใจว่าในฐานะผู้ใหญ่ด้วยกันนะครับก็คงจะมีการพูดคุยกันแต่เท่าที่ผมได้รับทราบกรรมการบริหารทุกคนรวมทั้งสสทุกคน แม้กระทั่งท่านอาจารย์เอนกเองก็เข้าใจว่าเราได้รับทราบว่าเขา ท่านก็พูดคุยกันด้วยความเข้าใจ นะครับอย่างน้อยที่สุด ต่างก็แสดงความเป็นสุภาพบุรุษซึ่งกันและกัน นะครับ เพราะว่า ในการเลือกตั้งครั้งนี้ ผมได้ยินว่า จะมีการเสนอใครบ้างขึ้นไปเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่อันนี้ซึ่งท่านสุเทพก็รู้สึกจะตอบไปในทำนองว่าก็แล้วแต่ที่ประชุม
ผมอยากจะเติมให้นะฮะว่าท่านสุเทพเนี่ยว่าหัวหน้าพรรค
ครับ
ท่านแรกของเราเนี่ยก็จะเป็นหัวหน้าพรรคที่เคารพของเรา ตลอดไปนะครับ และเราก็ไม่ได้มีอะไรที่ ไม่พอใจ ที่หนังสือพิมพ์ไปลงว่า เป็นไม่ผ่านโปรไม่อะไรเนี่ยมันไม่มีความจริงเลยนะครับ ไม่เป็นความจริงเลยนะครับ ก็ใน พรรคก็ได้ทำงานกับ คุณชายมาเป็นอย่างดีนะครับ มีอะไรที่เราชื่นชอบมีอะไรที่เราเสนอแนะเป็นเรื่องปกตินะผมอยู่พรรคไหนก็เป็นอย่างเงี้ย นะครับเพราะฉะนั้นที่ท่านลาออกเนี่ยอย่างไรก็ตามเนี่ยท่านก็ จะเป็นหัวหน้าพรรคคนแรกของเราที่อยู่ในความเคารพของเราตลอดไปนะครับ
อาจารย์ครับแล้วสาเหตุที่ท่านลาออกอะครับ คืออย่างที่บอกว่าถูกล้วงลูกหรือว่าไม่มีอำนาจสั่งการที่แท้จริงอย่างนี้ เป็นความขัดแย้งกันในพรรคจริงหรือเปล่าครับ
ไม่มีฮะไม่มีแต่ว่าท่านพูดที่ไหนผมยังไม่รู้เลย
มันเป็นรายงานข่าวค่ะ
รายงานข่าวทั้งนั้นนะรวมทั้งไอ้ที่บอกว่าเราประชุมแล้วไม่ท่านไม่ผ่านโปรนี่ก็เป็นรายงานข่าวแต่ว่าผมไม่เคยได้ยินข่าวเลย
อย่าง เดี๋ยวผมจะแจกสำเนาหนังสือที่พรรคมีไปถึงท่านมีไปถึงท่านปลัดกระทรวงในเรื่องเกี่ยวกับงานเรามีอยู่2ครั้งคือถ้าเวลาเราจะสื่อสารเนี่ยเราจะสื่อสาร เป็นทางการว่าพรรคเห็นอย่างไรเสนอแนะอย่างไรทั้งนี้ก็เรียนมาเพื่อโปรดพิจารณานะครับไม่ได้เคยมีลักษณะของการไปบีบบังคับกดดันอะไร
เรายอมรับไหมคะว่าตอนนี้พรรคเป็นตัวแปรในการทำให้นายกรัฐมนตรีมีการเร่งปรับคณะรัฐมนตรีนะคะ
ตรงนี้
ผมอาจจะไม่มีความจัดเจนทางการเมืองถึงขนาดที่จะเข้าใจอย่างนั้นได้แต่ผมคิดว่าของเรามันเป็นเพียง ตำแหน่งเดียวพรรคเราก็มีเพียง5เสียงในสภานะครับตอนนี้พรรครัฐบาลเขา ก็ เสียงเขาเกินปริ่มน้ำมาเยอะแล้วแต่ก็ด้วยเหตุที่ว่า หลักการในบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่เป็นความเข้าใจกัน ผมก็เข้าใจว่าท่านนายกคงมีดุลพินิจที่เหมาะสม
เป็นเพราะช่วงนี้มีการส่งสัญญาณจากนายกมาด้วยหรือเปล่านะคะว่าให้ส่งรายชื่อ
อ๋อยังครับยัง ครับยังครับ ยังไม่มีแต่ว่าเราถือเป็นหน้าที่ที่เราจะต้อง เรียนท่านเพื่อทราบว่า ถ้าจะ มีการปรับในครั้งต่อไปเนี่ยคุณชายท่านไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคแล้วท่านก็มาอยู่ในฐานะที่จะได้รับการพิจารณาในฐานะเป็นตัวแทนของพรรค นะครับอันนี้ก็เป็นไปตามกติกาตามกฎหมายตามข้อบังคับ ซึ่งคุณชายเองท่านก็ทราบดีนะครับท่านก็ทราบ
ท่านเอนกพร้อมที่นั่งจะนั่งหัวหน้าพรรคด้วยไหมคะ
ก็มันเป็นไปตามกระบวนการนะ เป็นไปตามกระบวนการทุกอย่างอะ ถ้าถามผมพร้อมจะเป็นอะไรผมก็พร้อมทุกอย่างแต่ว่า ผมก็ทำงานอย่างอะไรอะอย่างเป็นไปตามขั้นตอนนะครับ ถ้ามันจะได้เป็นอะไรมันก็เป็นไปตามขั้นตอน <laughs> อย่างเป็น รัฐมนตรีนี่ก็ไม่เคยดิ้นรนไม่เคย ทะเยอทะยานที่จะเป็นนะครับเพราะว่า ทางการเมืองเนี่ย นะครับความพยายามอย่างเดียวความใฝ่ฝันอย่างเดียวความทะเยอทะยานอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้หรอกนะครับมันต้องเป็นความเหมาะสมความสุขงอมนะครับความ พร้อมเพรียงหลายๆอย่างนะครับอันนี้มันมาถึงมันก็เป็นไปเอง นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องหัวหน้าเรื่องอะไรเนี่ยพรรคเรามีคนดีๆเยอะ ที่จะขึ้นมาเป็นหัวหน้านะครับอย่าได้วิตกครับ
ผมอาจจะลงแข่งขันกับอาจารย์เอนก
อาจารย์มีใบลาออกเป็นเอกสารหนังสือลาออกอะไรของ
หนังสือลาออกมีเราผมเก็บไว้เองครับแต่ว่าต้องขออนุญาตว่าไม่ คือมันเป็นผมคิดว่ามันเป็นมารยาทระหว่างพรรคกับคุณชายแต่ว่าเรียนได้เลยว่าเนื้อหาสาระ wording ในนั้นเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่เป็นเรื่องที่ ไม่ดีเลยนะครับท่านบอกว่าท่านขอแสดงเจตจำนงขอลาออกจากหัวหน้าพรรครวมทั้งออกจากสมาชิกพรรค ให้มีผลณวันนั้นวันนั้นเท่านั้นเอง
แล้วตัวท่านถูกกดดันจากกลุ่มผลประโยชน์หรือมีเรื่องเงินอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องไหมท่านได้ไปเปรยหรือพูดอะไรไหมครับ
ไม่เคยครับเรื่องกลุ่มผลประโยชน์อะไรนี้ท่านไม่เคยเพราะว่าพวกเราก็ทราบกิตติศัพท์ท่านมาแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่ท่านเป็นข้าราชการประจำตั้งแต่สมัยท่านเป็นผู้ว่าการแบงก์ชาติคือไอ้เรื่องที่มันไม่ถูกไม่ต้องเนี่ยท่าน ไม่ยุ่งเกี่ยวอยู่แล้ว ดังนั้น ก็คงไม่มีใครไปเสนอไปกวนอะไรท่านถ้ามีท่านคงจะมาเล่าบ้างนะครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนิว18 กันนะคะ